ณ ป่าเขียวชอุ่มที่ซึ่งแสงแดดสาดส่องลอดผ่านแมกไม้ ลงมากระทบพื้นดิน ภาพชีวิตเล็กๆ กำลังดำเนินไปอย่างสงบสุข ทว่าความเงียบสงบนั้นถูกทำลายลงด้วยเสียงเคาะที่ดังถี่รัว ราวกับจังหวะกลองที่บรรเลงโดยนักดนตรีผู้ชำนาญการ เสียงนั้นดังก้องกังวานไปทั่วผืนป่า เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงการปรากฏตัวของสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง นั่นคือนกหัวขวาน สัตว์ปีกที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น และมีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศของป่า นกหัวขวาน เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการเจาะต้นไม้เพื่อหาอาหาร สร้างรัง หรือแม้กระทั่งส่งสัญญาณสื่อสาร พวกมันมีวิวัฒนาการที่น่าทึ่ง ซึ่งช่วยให้พวกมันสามารถทนต่อแรงกระแทกจากการจิกตี้ไม้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ กะโหลกศีรษะของพวกมันได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อดูดซับแรงกระแทก ลดความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่สมอง และลิ้นที่ยาวเป็นพิเศษของพวกมัน ก็ช่วยให้พวกมันสามารถดึงแมลงและหนอนที่ซ่อนตัวอยู่ในรอยแตกของเปลือกไม้ได้อย่างง่ายดาย การสร้างรังของนกหัวขวาน ถือเป็นกระบวนการที่น่าสนใจอย่างยิ่ง พวกมันใช้จะงอยปากที่แข็งแรงของพวกมัน เจาะเข้าไปในเนื้อไม้ของต้นไม้ที่ตายแล้ว หรือต้นไม้ที่กำลังจะตาย สร้างโพรงที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับวางไข่และเลี้ยงลูกอ่อน โพรงเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่บ้านสำหรับพวกมันเท่านั้น แต่ยังเป็นที่พักพิงให้กับสัตว์ป่าชนิดอื่นๆ อีกด้วยเมื่อนกหัวขวานทิ้งรังไปแล้ว สัตว์ต่างๆ เช่น กระรอกนกฮูก ขนาดเล็ก หรือแม้แต่ค้างคาว ก็อาจเข้ามาใช้ประโยชน์จากโพรงที่ถูกทิ้งร้างเหล่านี้ ความน่ารักของนกหัวขวาน ไม่ได้มีเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพฤติกรรมที่น่าสนใจของพวกมันด้วย พวกมันเป็นสัตว์ที่ฉลาดและปรับตัวเก่ง สามารถเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากแหล่งอาหารที่หลากหลาย และสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างน่าทึ่ง บางครั้งเราอาจเห็นพวกมันใช้เครื่องมือ เช่น กิ่งไม้เล็ก ไม้ยมกเพื่อดึงแมลงออกจากรอยแตกที่ลึกเกินกว่าจะใช้ลิ้นได้ นิสัยของนกหัวขวาน นั้นแตกต่างกันไปในแต่ละสายพันธุ์ บางชนิดเป็นสัตว์ที่รักสงบชอบอยู่โดดเดี่ยว ในขณะที่บางชนิดชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็กๆ พวกมันสื่อสารกันด้วยเสียงร้องที่หลากหลาย และการเคาะจังหวะที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงอาณาเขตการหาคู่ หรือแม้กระทั่งการเตือนภัย อาหารของนกหัวขวานส่วนใหญ่ประกอบด้วยแมลงและหนอน แต่พวกมันก็กินผลไม้ถั่ว และน้ำหวานจากดอกไม้ด้วยเช่นกัน อาหารที่หลากหลายนี้ช่วยให้พวกมันสามารถอยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน และช่วยควบคุมประชากรแมลงในป่าอีกด้วย นกหัวขวานมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศของป่า พวกมันช่วยควบคุมประชากรแมลงที่อาจเป็นอันตรายต่อต้นไม้ และการสร้างโพรงของพวกมันก็ช่วยสร้างที่อยู่อาศัยให้กับสัตว์ป่าชนิดอื่นๆ นอกจากนี้ การเคาะต้นไม้ของพวกมันยังช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของต้นไม้ และช่วยให้ต้นไม้แข็งแรงขึ้นใน คลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจโลกที่น่าทึ่งของนกหัวขวานเจาะลึกเข้าไปในชีวิตของพวกมัน ตั้งแต่การสร้างรังที่น่าทึ่งไปจนถึงนิสัยที่น่ารัก และบทบาทสำคัญของพวกมันในระบบนิเวศของป่า เราจะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสียงเคาะที่คุ้นเคย และพาคุณไปพบกับความมหัศจรรย์ของสัตว์ปีกชนิดนี้อย่างใกล้ชิด เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยในโลกของ นกหัวขวานที่ซึ่งความแข็งแกร่ง ความฉลาด และความน่ารักผสมผสานกันอย่างลงตัว และสร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้พบเห็น เราจะเริ่มต้นการเดินทางสำรวจตั้งแต่ป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ไปจนถึงป่าสนที่เงียบสงบที่ซึ่งนกหัวขวาน ปรับตัวและเจริญเติบโตได้อย่างน่าทึ่ง เราจะสังเกตพฤติกรรมการหาอาหารของพวกมันอย่างใกล้ชิด เรียนรู้เทคนิคการล่าแมลงที่น่าทึ่ง และค้นพบความลับของการอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย นอกจากนี้ เราจะสำรวจความสำคัญของการสื่อสารด้วยเสียง และการเคาะจังหวะที่ช่วยให้พวกมันสามารถรักษาอาณาเขต หาคู่ และเตือนภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างรังของนกหัวขวานเป็นมากกว่าแค่การเจาะโพรงในต้นไม้ มันคือศิลปะแห่งการสร้างบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัยสำหรับครอบครัว เราจะติดตามกระบวนการสร้างรังอย่างละเอียด ตั้งแต่การเลือกต้นไม้ที่เหมาะสม ไปจนถึงการตกแต่งภายในโพรงให้พร้อมสำหรับการวางไข่และเลี้ยงลูกอ่อน เราจะได้เห็นความรักและความเอาใจใส่ที่พ่อแม่นกหัวขวานมีต่อลูกๆของพวกมัน และเรียนรู้ถึงความสำคัญของการเลี้ยงดูที่อบอุ่นในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับลูกนก นอกจากนี้ เราจะพูดถึงภัยคุกคามที่นกหัวขวานเผชิญอยู่ เช่น การสูญเสียถิ่นที่อยู่การล่า และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเราจะสำรวจวิธีการที่เราสามารถช่วยปกป้องพวกมัน และรักษาสภาพแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่ได้ เพื่อให้แน่ใจว่านกหัวขวานจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของป่าของเราไปอีกนานแสนนาน และเมื่อเราเจาะลึกลงไปในชีวิตของนกหัวขวาน เราจะได้พบกับเรื่องราวที่น่าประทับใจมากมาย เรื่องราวของการเอาชีวิตรอด ความรักความผูกพัน และความสำคัญของการมีบทบาทในระบบนิเวศ ทุกเรื่องราวจะถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าติดตามและเต็มไปด้วยข้อมูลที่น่าสนใจ ซึ่งจะทำให้คุณหลงรักนกหัวขวานมากยิ่งขึ้น เราจะเริ่มต้นด้วยการทำความรู้จักกับสายพันธุ์ที่หลากหลายของนกหัวขวาน แต่ละสายพันธุ์มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไป ทั้งในด้านขนาดสีสันและพฤติกรรม บางชนิดมีสีสันสดใสสะดุดตา ในขณะที่บางชนิดมีลวดลายที่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม จากนั้นเราจะพาคุณไปชมการแสดงความสามารถในการเจาะต้นไม้ของพวกมันอย่างใกล้ชิด คุณจะได้เห็นว่าพวกมันสามารถเจาะต้นไม้ได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำได้อย่างไร และคุณจะได้เรียนรู้ถึงกลไกทางชีวภาพที่ช่วยให้พวกมันสามารถทนต่อแรงกระแทกได้อย่างน่าทึ่ง และเมื่อถึงช่วงเวลาของการสร้างรัง คุณจะได้เห็นความทุ่มเทและความอดทนของพ่อแม่นกหัวขวานในการสร้างบ้านที่แข็งแรงและปลอดภัยสำหรับลูกๆ ของพวกมันคุณจะได้เห็นความรักและความเอาใจใส่ที่พวกมันมีต่อลูกๆ และคุณจะได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเลี้ยงดูที่อบอุ่นในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับลูกนก นอกจากนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจโลกที่เต็มไปด้วย อันตรายที่นกหัวขวานต้องเผชิญอยู่ คุณจะได้เห็นว่าพวกมันต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร และคุณจะได้เรียนรู้ถึงวิธีการที่เราสามารถช่วยปกป้องพวกมัน และรักษาสภาพแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่ได้เย่อย่างไรและในช่วงท้ายของคลิปวิดีโอนี้ เราจะสรุปทุกสิ่งที่คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับนกหัวขวาน และเราจะให้แรงบันดาลใจให้คุณออกไปสำรวจโลกธรรมชาติรอบตัวคุณ และชื่นชมความงามและความมหัศจรรย์ของสัตว์ปีกที่น่าทึ่งชนิดนี้ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยความรู้ในโลกของนกหัวขวาน ที่ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้รับแรงบันดาลใจ และได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างใกล้ชิด เราหวังว่าคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นประโยชน์และสร้างความสุขให้กับคุณ เริ่มต้นการเดินทางของคุณไปกับเราได้เลย เมื่อรังนกหัวขวาน พร้อมสิ่งสำคัญคือ การรักษาความสะอาด และความปลอดภัยภายในรัง พ่อแม่นกจะคอยคาบเศษไม้ และสิ่งสกปรกอื่นๆ ออกจากรังอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการสะสมของแบคทีเรีย และเชื้อราที่อาจเป็นอันตรายต่อลูกนก นอกจากนี้ พวกมันยังใช้สัญชาตญาณในการเลือกตำแหน่งที่ตั้งรังอย่างชาญฉลาด โดยพิจารณาถึงปัจจัยต่างๆ เช่น ทิศทางลม แสงแดดและความใกล้ไกลจากแหล่งอาหาร เพื่อให้ลูกนกได้รับการปกป้องที่ดีที่สุด เมื่อลูกนกฟักออกจากไข่ พวกมันจะอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พ่อแม่นกหัวขวานจึงต้องป้อนอาหารให้พวกมันอย่างสม่ำเสมอ อาหารหลักของลูกนกคือแมลงและหนอนต่างๆที่พ่อแม่นกหามาได้ พวกมันจะเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนป้อนให้ลูกนก เพื่อให้ลูกนกสามารถย่อยอาหารได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ พ่อแม่นกยังสอนให้ลูกนกรู้จักวิธีการหาอาหารด้วยตัวเอง โดยเริ่มจากการพาพวกมันไปสำรวจรอบๆรังและค่อยๆ สอนวิธีการเจาะเปลือกไม้เพื่อหาแมลง นอกจากการป้อนอาหารแล้วพ่อแม่นกยังต้องคอยดูแลความอบอุ่นของลูกนก โดยเฉพาะในช่วงแรกเกิดลูกนกยังไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้ดีเท่าที่ควร พ่อแม่นกจึงต้องคอยกกให้ความอบอุ่นแก่พวกมันอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ พวกมันยังต้องคอยปกป้องลูกนกจากอันตรายต่างๆ เช่น สัตว์นักล่าและสภาพอากาศที่เลวร้ายเมื่อมีภัยคุกคาม พ่อแม่นกจะส่งเสียงร้องเตือนภัย และพยายามขับไล่ผู้บุกรุกออกไป นิสัยที่น่าทึ่งอีกอย่างของนกหัวขวาน คือความสามารถในการสื่อสาร พวกมันใช้เสียงร้องที่หลากหลายในการสื่อสารกัน ทั้งเสียงเรียกคู่เสียงเตือนภัย และเสียงแสดงความดีใจ นอกจากนี้พวกมันยังใช้การเคาะจังหวะบนต้นไม้เพื่อสื่อสารกันอีกด้วย โดยแต่ละจังหวะจะมีความหมายที่แตกต่างกัน การสื่อสารเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการอยู่รอดของพวกมันในธรรมชาติ อย่างไรก็ตาม ชีวิตของนกหัวขวานไม่ได้ราบรื่นเสมอไป พวกมันต้องเผชิญกับภัยคุกคามต่างๆมากมาย ทั้งจากธรรมชาติและจากมนุษย์ภัยคุกคามที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง คือการสูญเสียที่อยู่อาศัย เนื่องจากการตัดไม้ทำลายป่าและการขยายตัวของเมือง ทำให้พวกมันสูญเสียแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยไป นอกจากนี้พวกมันยังถูกคุกคามจากสัตว์นักล่า เช่น งูและเหยี่ยว รวมถึงการถูกล่าโดยมนุษย์เพื่อการกีฬาหรือเพื่อการค้า นอกจากนี้ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก็เป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อนกหัวขวาน การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและปริมาณน้ำฝนอาจส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหารของพวกมัน และทำให้พวกมันต้องเผชิญกับความยากลำบากในการหาอาหารและการสร้างรัง เพื่อปกป้องนกหัวขวานและรักษาสภาพแวดล้อมที่พวกมันอาศัยอยู่ เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ โดยเริ่มจากการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และสนับสนุนการอนุรักษ์ป่าไม้ นอกจากนี้ เรายังสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อนกในสวนของเราได้ โดยการปลูกต้นไม้ที่เป็นอาหารของพวกมัน และติดตั้งกล่องรังนกเพื่อให้พวกมันมีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัย การศึกษาและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับนกหัวขวานก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของพวกมัน และร่วมกันปกป้องพวกมันจากภัยคุกคามต่างๆ เมื่อเราเข้าใจถึงความสำคัญของนกหัวขวาน เราก็จะตระหนักถึงความจำเป็นในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และร่วมกันสร้างโลกที่ยั่งยืนสำหรับทุกชีวิต คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจุดประกายให้ทุกคนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว และร่วมกันอนุรักษ์นกหัวขวาน และสัตว์ป่าอื่นๆ ให้คงอยู่ต่อไปในอนาคต อย่าลืมว่าทุกการกระทำของเรามีความหมาย และสามารถสร้างความแตกต่างได้ ไม่ว่าจะเป็นการลดการใช้พลาสติก การปลูกต้นไม้ หรือการสนับสนุนองค์กรอนุรักษ์ ทุกสิ่งที่เราทำจะช่วยสร้างโลกที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน หลังจากที่ลูกนกเติบโตพอที่จะบินได้ พวกมันจะเริ่มฝึกบินออกจากรัง โดยมีพ่อแม่นกคอยให้กำลังใจและสอนวิธีการบินที่ถูกต้อง เมื่อลูกนกสามารถบินได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว พวกมันก็จะเริ่มออกไปสำรวจโลกภายนอก และเรียนรู้ทักษะต่างๆที่จำเป็นต่อการอยู่รอดด้วยตัวเอง แต่ถึงกระนั้นพวกมันก็ยังคงอยู่ภายใต้การดูแลของพ่อแม่นกไปอีกระยะหนึ่ง จนกว่าพวกมันจะสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างเต็มที่ การดูแลลูกนกของนกหัวขวานเป็นกระบวนการที่ยาวนานและต้องใช้ความทุ่มเทอย่างมาก แต่พ่อแม่นกก็เต็มใจที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกนกของพวกมันเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรงและปลอดภัย ความรักและความเอาใจใส่ที่พวกมันมีต่อลูกนกเป็นสิ่งที่น่าประทับใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้เราเรียนรู้ที่จะรักและดูแลสิ่งมีชีวิตอื่นๆรอบตัวเรา นอกจากความสามารถในการสร้างรังและเลี้ยงลูกแล้ว นกหัวขวานยังมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศอีกด้วย พวกมันช่วยควบคุมประชากรแมลง โดยการกินแมลงที่เป็นศัตรูพืช นอกจากนี้ พวกมันยังช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์พืช โดยการคาบเมล็ดพันธุ์ไปกินในที่ต่างๆ และเมื่อพวกมันถ่ายมูลออกมา เมล็ดพันธุ์ก็จะงอกขึ้นเป็นต้นใหม่ รูที่นกหัวขวานเจาะไว้บนต้นไม้ยังเป็นประโยชน์ต่อสัตว์อื่นๆอีกด้วย สัตว์หลายชนิด เช่น นกฮูก กระรอก และค้างคาว ใช้รูเหล่านั้นเป็นที่หลบภัยและที่ทำรัง ดังนั้น นกหัวขวานจึงเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ และการสร้างความหลากหลายทางชีวภาพ คลิปวิดีโอนี้ได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของนกหัวขวานในแง่มุมต่างๆ ทั้งความน่ารักความสามารถพิเศษ และบทบาทสำคัญในระบบนิเวศหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากคลิปวิดีโอนี้ และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์นกหัวขวาน และสัตว์ป่าอื่นๆให้คงอยู่ต่อไป อย่าลืมออกไปสำรวจโลกธรรมชาติรอบตัวคุณ และชื่นชมความงามและความมหัศจรรย์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ทุกชีวิตมีความสำคัญ และมีบทบาทในการสร้างสมดุลของระบบนิเวศ เราทุกคนมีหน้าที่ในการปกป้องและรักษาสภาพแวดล้อม เพื่อให้โลกของเราเป็นสถานที่ที่น่าอยู่สำหรับทุกชีวิต จากความน่ารักในการสร้างรังอันเป็นเอกลักษณ์ ไปจนถึงนิสัยอันโดดเด่น และบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ คลิปวิดีโอนี้ได้พาเราไปสัมผัสโลกของนกหัวขวานอย่างใกล้ชิด หวังว่าเรื่องราวของนกหัวขวานเหล่านี้ จะจุดประกายให้ทุกท่านได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่ช่วยขับเคลื่อนระบบนิเวศอันยิ่งใหญ่ นกหัวขวานไม่ได้เป็นเพียงแค่สัตว์ที่น่าทึ่ง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอุตสาหะ ความสามารถในการปรับตัว และความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนของสิ่งมีชีวิตต่างๆในป่าใหญ่ การเรียนรู้เรื่องราวของพวกมัน ทำให้เราเข้าใจถึงความเปราะบางของธรรมชาติ และความสำคัญของการอนุรักษ์ ขอให้ทุกท่านจดจำภาพความน่ารักของนกหัวขวาน และบทบาทสำคัญของพวกมันในระบบนิเวศ และร่วมกันเป็นกระบอกเสียงในการปกป้องรักษาผืนป่า ซึ่งเป็นบ้านของพวกมันและสัตว์ป่าอื่นๆอีกมากมาย ความหลากหลายทางชีวภาพ คือของขวัญอันล้ำค่า ที่เราต้องส่งต่อให้กับคนรุ่นหลัง ร่วมกันสร้างโลกที่สมดุลและยั่งยืน เพื่อให้ลูกหลานของเราได้ชื่นชมความงามและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติสืบไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสุขและแรงบันดาลใจในการออกไปสำรวจและเรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัวเรา ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย